สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATCHA15 ทาโร่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมคนโสดในปักษ์แรกของเดือนมีนาคม 2565 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชาวธาตุลมคนโสดจะมีความรักมีความสัมพันธ์หรือมีใครเข้ามาบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวขอดูพื้นดวงกันก่อนเลยค่ะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะคะ ถือว่ามาฟังเรื่องราวสนุกๆกันนะคะ หนึ่งดาบ The Lover ราชินีถือคทา อัศวินถือคทา The Magician The Fool เจ็ดคทา Six of Cups The Sun และ Strength นะคะ โอเค ตอนแรกก็งงๆในสตอรี่ตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุลมคนโสดนะคะ ในปักษ์แรกของเดือนมีนาคมเนี่ย ดูเหมือนว่าชาวธาตุลมในบางท่านบางคนคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจนะ หนึ่งดาบเนี่ยต้องเป็นการตัดสินใจที่เหมือนกับว่าเลือกอนาคตให้กับตัวเอง หรือเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ คุณมีโอกาสในการตัดสินใจ มีโอกาสในการเลือก คุณกำลังจะมีเขาเรียกว่าอะไร มีช้อย มีตัวเลือกเข้ามานะคะ ที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอายังไงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ต้องบอกเลยว่าในปักษ์แรกของเดือนมีนาคมอะค่ะ ชาวธาตุลมคนโสดคุณบอกได้เลยว่า popular มากๆนะคะ ความรักเข้ามาแล้วนะคะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนเนี่ย มีความรักเข้ามานะ มีความรักดีๆ ความรักอาจจะเป็นความรักที่คุณรอคอย เป็นความรักที่คุณต้องการ ในชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะคะ ตั้งแต่ปลายๆกุมภาเป็นต้นมาค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองมีเสน่ห์ หรือมีคนอยากจะเข้ามาทำความรู้จัก หรืออาจจะมีใครแอบมองแอบมาชอบคุณอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองดูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ทีนี้ในปักนี้ล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าคนคนนั้นนะคะ ที่แอบชอบแอบมองแอบดูคุณอยู่อะค่ะ เขากำลังจะเดินหน้ารุกเข้ามาจีบแล้วนะคะ คุณอาจจะเจอเขาในที่ทำงานก็ได้นะ คุณในสายตาเขาอะค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่แบบ perfect อะเป็นคนที่แบบเหมือน ทำงานเก่งเฉลียวฉลาด หรือดูว่าเป็นคนที่แบบมองแล้วน่าคบหา หรือมองแล้วเหมือนเป็นตัวของตัวเอง ชาวธาตุลมอะค่ะ คุณดูเหมือนว่าบุคลิกในความเป็นตัวของคุณเองอะค่ะ ด้วยความเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ มันทำให้คุณดูมีเสน่ห์ ดูแบบน่าเข้าใกล้ น่าค้นหานะ ในบางท่านบางคนนะคะ ชาวธาตุลม คุณอาจจะไม่ใช่เป็นคนสวย ไม่ใช่เป็นคนที่หน้าตาดี แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเองอะค่ะ คุณเป็นคนที่จริงจังในเรื่องการทำงานนะ คุณโดดเด่นแบบตัดสินใจเด็ดขาด แล้วก็เป๊ะๆๆในเรื่องของการงาน บางครั้งบางทีนะในเรื่องของการงานนะคะ คุณเป็นคนที่ดุดุแล้วก็จริงจังเนี่ย เป็นคนที่จริงจังหนึ่งดาบ ตัดสินใจในเรื่องการงานได้ชัดเจนแน่วแน่ และดูเหมือนว่าในปักนี้นะคะ จะมีชายหนุ่มนะคะ อัศวินถือกระทาเข้ามาจีบ เข้ามาแบบ เข้ามาเฟิร์ส กับคุณนะ หรือเข้ามาแบบว่าอยากทำความรู้จักอะค่ะ คนคนนี้ดูเหมือนว่าคุณน่าจะเริ่มรู้จักหรือมีคนแบบเป็นเพื่อนของเพื่อนในที่ทำงานแนะนำมานะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจเนาะ เพราะอะไร เพราะว่านี่ค่ะ 6 ถ้วย คนใหม่ก็มา คนเก่าก็อยากจะมานะคะ ชาวธาตุลมบางท่านบางคนที่โสดอะค่ะ คุณอาจจะโสดมาเนิ่นนาน หรืออาจจะโสดที่เพิ่งเลิกกันมานะ หรือโสดมีประเด็นนะคะ บอกเลยว่าในปักเนี้ยจะมีคนอยากจะเข้ามานะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ๆเนี่ยค่ะ เข้ามาจีบคุณ แต่มีแนวโน้มว่าตัวคุณเองอะค่ะ คุณอาจจะยังไม่เลือกใครเนี่ย The Fool ตัวตนของคุณอะ คุณยังรู้สึกว่ายังอยากเป็นแบบนี้ ยังอยากมีอิสระให้ตัวเอง ตัวคุณนะอาจจะรู้สึกว่าคุณเพิ่งโสดมา คุณเพิ่งมีความสุขกับตัวเอง ก่อนหน้านี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณนะ คุณอาจจะรู้สึกว่า มันเหนื่อย มันเหนื่อย มัน toxic คุณทนมานานแล้วอะ ณ ตอนนี้คุณเริ่มเป็นตัวของตัวเอง คุณเริ่มทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันชอบ มันใช่ในแบบฉบับของตัวเอง คุณรู้สึกว่าอยู่คนเดียวมันก็เป็นอิสระดีแล้ว มีความคิดอยากจะไปไหนก็ได้ อยากจะไปเที่ยวก็ได้ หรืออยากจะแบบคบหาใครก็ได้ มันเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะแบบใช้ชีวิตแบบท้าทาย อยากจะไปเที่ยว อยากจะออกค้นหา หรืออยากจะแบบทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอะ อยากจะคบกับใคร หรืออยากจะไปไหนก็ได้ มันไม่รู้สึกว่าอึดอัดเหมือนแต่ก่อน คุณอาจจะเคยคบหากับคนที่คุณรู้สึกว่าคุณยอมเขาทุกเรื่อง หรือคุณเขาเรียกว่าอะไร คุณรู้สึกว่าเวลาอยู่กับเขาอ่ะ คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง แต่ถามว่าทำไมคุณต้องทนล่ะ ก็คุณรักเขาเนาะ คุณก็เลยแบบต้องทำตัวแบบนั้น ทำตัวแบบที่ใครคนนั้นชอบอะนะคะ ทีนี้เมื่อคุณหลุดออกมาจากตอนที่คุณแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ณ ตอนนี้บอกเลยว่าคุณมีความเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเองมาก อยากไปไหนก็ไป อยากไปเที่ยวก็ไป อยากกินอะไรก็กิน อยากทำอะไรก็ทำ มันเหมือนกับว่าคุณหลุดออกมาแล้ว บางท่านบางคนคุณอาจจะโสดมาแบบ 5 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปีเนาะ ทีเนี้ยค่ะ ณ ตอนนี้เหมือนกับว่าคุณหันไปโฟกัสกับเรื่องการงานมากเนี่ยค่ะ ราชินีถือกระทา คุณรู้สึกว่าคุณอยากแบบ อยากมีอะไรที่แบบเป็นตัวของตัวเอง อยากทำงานที่ตัวเองรัก เหมือนคุณโฟกัส บางท่านบางคนอาจจะมีงานเสริมงานเริ่มงานใหม่ หรือทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ ราชินีถือกระทา เนี่ย 7 คทา คุณกำลังพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ น่าจะเป็นงานหรือคุณอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง หรือ คุณอาจจะกำลังเป็นที่รู้จักกับหลายๆคนนะ อาจจะมาด้วยงานนะคะ งานของคุณอาจจะโดดเด่น แต่บอกได้เลยว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกัน 7 คทามันเป็นความรู้สึกเหนื่อยที่ต้องแบบฝ่าฟันกับอุปสรรค แต่บอกได้เลยว่าสุดท้ายปลายทางอะค่ะ มันจบได้ดีแล้วมันจบได้สวย สิ่งที่คุณคิดนะ The Sun อยู่ในใจคุณนะคะ มันเหมือนกับคุณรู้แล้วว่า The Sun กับ The Fool เนี่ยเห็นไหมคะ The Sun คุณแบบไปเผชิญโลกกว้าง อยากไปเจอแสงอาทิตย์ อยากไปไหนก็ไป เหมือนแบบมันอยู่ในช่วงที่คุณกำลังมีความสุขอยู่กับตัวเองอะค่ะ อยากจะทำอะไรก็ทำเนาะ ทีนี้สิ่งที่คุณคิดในใจอะค่ะ The Sun มันอยู่ในใจคุณ มันเหมือนกับว่าสถานการณ์ตอนเนี้ย ชาวธาตุลมคนโสดอะ คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองแล้ว ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาไหม หรือจะไม่มีใครเข้ามาเลยอะ ตอนนี้คุณก็มีความสุขอยู่กับตัวเอง คุณคิดแค่ว่ามาก็ดี ไม่มาก็ไม่เป็นไร คือณตอนนี้ฉันก็แบบยังมีความสุขอยู่กับตัวเอง ยังไม่ได้เว่นเว้อ ยังไม่ได้เพ้อฝันถึงขั้นแบบจะเป็นจะตายขาดเธอแล้วฉันจะเสียใจ หรือไม่มีใครเข้ามาเลยแล้วแบบฉันจะรู้สึกว่าไร้ค่าอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ค่ะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอะมีค่า คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอะมีความสุขมากๆ แล้วคุณก็รู้ว่าการที่คุณมีความสุขนั่นแหละ มันจะดึงดูดคนที่ดีๆ คนที่ใช่ และคนที่พร้อมที่จะไปกับเราอะเข้ามา เหมือนคุณกำลังรู้สึกว่า proud to present นะคะ คุณรู้สึกดีกับตัวเอง ทีนี้ปลายทางบทสรุปใน ปักษ์แรกของเดือนมีนาคมนะคะ The Strength ขึ้นมา คุณอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ตัดสินใจแหละในปักเนี้ย บอกเลยว่าชาวธาตุลมคนโสดอะ คุณจะได้ตัดสินใจแหละ คุณจะได้เลือกใครบางคนที่คุณชอบเขาจริงๆ และเขาชอบคุณจริงๆ มันเหมือนมันถึงเวลาของคุณแล้วค่ะ ที่คนโสดจะไม่โสด แต่ทีนี้การที่คุณเลือกอะ ต้องเขาเรียกว่าอะไร ถ้าคุณอยากได้คนที่เป็นผู้นำ คุณก็อาจจะต้องไปเลือกแบบเลือกดีๆแล้วกันเนาะ ดูเหมือนว่าตัวคุณนะคะ มันเหมือนกับตัวคุณอะมีความเป็นตัวเองสูง เพราะฉะนั้นคนที่จะมาอยู่กับคุณได้อะ หนึ่งเลยคุณอยากควบคุมเขา The Strength คุณอยากจะเป็นคน control คุณอยากจะเป็นคนควบคุม เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะถูกควบคุมมานานแล้ว แต่ในทางธาตุลมบางท่านบางคน คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากเป็นคนที่ถูก control มากกว่านะ ไพ่อาจจะ vice versa กันได้นะคะ ทีนี้แต่บอกได้เลยค่ะว่าทิศทางในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณเจอกับคนที่ใช่ หรือคนคนนี้แหละมาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ ที่บนหัวของเขาเนาะมีเครื่องหมาย infinity อะค่ะ เนี่ยคุณก็มีมันเหมือนกับว่าถ้าคุณเจอเขานะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะเจอผู้หญิงที่สามารถดูแล take care คุณได้และคุณยอมเขา แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะคุณจะเจอกับผู้ชายที่แบบ ภายนอกอะดูดุดันดูน่ากลัวดูดุแต่เวลาเขาอยู่กับคุณอะมันมีความสุข มันเป็นไปได้สองทางว่าคุณอาจจะเลือกคนใหม่ไปเลยเนี่ยค่ะที่กำลังจะเข้ามาหรือคุณอาจจะย้อนกลับไปเลือกคนเก่าๆก็ได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าชาวธาตุลมคนโสดคุณจะเลือกใครถ้าในกรณีที่คุณมีช้อยนะ เดี๋ยวขอดูตัวตนของเขาหน่อยค่ะว่าคุณจะเลือกใคร ดูคนแรกก่อนนะคะ คนแรกนะคะ คนแรกอัศวินถือคทาขอดูอัศวินถือคทาหน่อยค่ะ ขอดูตัวตนของอัศวินถือคทาหน่อยค่ะว่าเขาเป็นใครคะ Ace of Cups เขาอยากจะเริ่มต้นความรักกับคุณนะคะ 3 ดาบ คนคนนี้อาจจะเพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ มี 5 ถ้วยมาด้วย คนคนนี้น่าจะเพิ่งผิดหวังหรือเพิ่งจะเลิกกับแฟนมานะ แต่มองว่าเขาน่าจะโสดนะคะ เขาเป็นคนยังไงอีกคะเนี่ยอัศวินถือกระทาตัวตนของเขาโผล่ขึ้นมาอันนี้ตัวตนของเขาจริงๆนะคะ 7 ถ้วย และ 9 เหรียญ ตัวตนของเขานะ อย่างที่บอกค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาแล้วได้มาเจอคุณ ทีนี้ 7 ถ้วยขึ้นในฝั่งเขามองว่าสิ่งที่เขาได้มาเจอคุณอะค่ะ เขามองว่ามันเป็นเรื่องของความฝัน มันเป็นเรื่องของแบบ ได้มาเจอคนที่ใช่ ได้มาเจอคนที่เขารอคอย เขามองว่าคุณอะ คุณน่าจะมีอายุเยอะกว่าเขาอะบอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ย คนคนนี้อัศวินถือคทาค่ะ น่าจะอายุน้อยกว่าคุณหรือไม่ก็ไล่เลี่ยกัน แต่ไม่ได้เยอะกว่า และเขามองว่าคุณเป็นคนที่โสดสวยและรวยมาก เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอะ เป็นคนที่แบบเหมือนอยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุข อยู่ด้วยแล้วแบบ เขามองเข้ามาแล้วเหมือนกับ อินกับความที่คุณเป็นคุณนะคะไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เขาก็รู้สึกได้สัมผัสได้ถึงคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ เป็นคนที่มีความชัดเจนเนาะ ราชินี เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ 9 เหรียญน่ะ มันเป็นความหนักแน่น และเขาก็มองคุณว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบเขาเรียกค่อนข้างจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เขาคิดยังไงกับคุณคะ 4 ดาบ เขามองว่าคุณเป็นคนนิ่งๆนะ ราชาถือเหรียญ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ นี่หรือเปล่าอาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่เขาเข้ามานะ คุณมีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน เขาอาจจะแบบเข้ามาเพราะชอบคุณมีความมั่นคงอะค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานแล้วก็การเงินด้วย คุณเป็นคนนิ่งๆ 7 ดาบ เขาอาจจะแอบมองคุณอยู่นะตอนนี้ ดูเหมือนว่าเขาน่าจะอายุน้อยกว่าคุณอะนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณอีกคะ The Moon 3 คทา และราชินีถือเหรียญขึ้นมาจริงๆ ราชากับราชินีถือเหรียญ คือยังไงเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีฐานะ เป็นคนที่มีความมั่นคง เขามองว่าคุณน่าจะแบบสามารถให้ความพึ่งพากับเขาได้นะคะ 3 คทา เขาก็น่าจะรอใครสักคนหนึ่งที่แบบอยากจะมีความชัดเจน อยากจะมีอนาคตร่วมกันนะคะ อนาคตเขาจะไปยังไงกับคุณคะ ขอดูอนาคตเขากับคุณหน่อยค่ะ 10 ดาบ 6 ดาบ และ The Fool อนาคตคุณกับเขาคนนี้นะ ดูเหมือนว่าคุณยังไม่ค่อยชอบเขามากเท่าไหร่นะคะ ในชาวธาตุลม คุณยังรู้สึกว่าคุณอยากมีอิสระกับเขาคนนี้ ถ้าคุณคบกับคนคนนี้ค่ะ คุณอยากให้เขารอเวลา และดูเหมือนสุดท้ายปลายทางอ่ะ คุณยังไม่ค่อยชอบเขามากเท่าไหร่นะ The Fool ขึ้นมาในความคิดของคุณอ่ะ คุณยังไม่ได้ชอบเขามาก คุณยังอยากเป็นอิสระ ยังอยากคบกันไปเรื่อยๆ คบศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆอะนะคะ มันจะมีโอกาสพัฒนาไหมคะ 4 เหรียญ 6 คทา และ 9 ถ้วย ถ้าถามว่ามีโอกาสพัฒนาไหมมันต้องอาศัยระยะเวลานะคะ 4 เหรียญ แต่มองว่าชาวธาตุลมอะค่ะ คุณยังมีความรู้สึกว่ายังปิดกั้นตัวเองอยู่ คุณอยากมีอิสระ ในอิสระของคุณนะมันคือคุณอยากแบบ อยากอยู่แบบนี้ อยากมีความสุขแบบนี้ไปก่อน คุณอยากดูว่าใครเข้ามาจริงใจกับคุณมากกว่านะ คุณไม่ได้แบบจะเข้าไปกระโดด จะกระโดดเข้าไปแล้วรีบรักรีบแบบอยู่ด้วยกันนะมันไม่ใช่ลักษณะของคุณ คุณจะเป็นคนที่มองคนนานๆจนแน่ใจแล้วว่าเขาอะมาดีจริงๆ เขามาเพราะเขาไม่ได้หวังผลประโยชน์แล้วคุณถึงจะ take action นะคะ 9 ถ้วย คุณก็มองนะ ในความคิดของชาวธาตุลมที่คุณมองกับเขาและเขามองกับคุณนะ คุณยังรู้สึกว่าเขาเจ้าชู้ เขาเข้ามาเพราะว่าเขาแบบเหมือนคิดว่าตัวเองหน้าตาดี แล้วก็ถ้าจะมาจีบคุณอะ เขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆอะไรแบบนี้ คุณเลยรู้สึกว่ายังเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ รออีกนิดนึง ฉันยังไม่แน่ใจในตัวคุณนะคะ ขอบทสรุปให้กับอัศวินถือคทาหน่อยค่ะ เดท เด็กถือดาบและราชาถือคทานะคะ คุณก็คนคนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคนคนนี้สามารถมีเขาเรียกว่ามีพัฒนาการที่จะเป็นคู่ของคุณได้ในอนาคต แต่ทีนี้มันจะต้องอาศัยความอดทนอย่างมาก เพราะอย่างที่บอกเนาะ ชาวธาตุลมคุณเป็นคนที่ดูใครดูนานดูแบบดูไปเรื่อยๆอะคุณไม่ได้รีบร้อนทีเนี้ย การที่คุณดูไปเรื่อยๆอะค่ะ ด้วยความที่เขาอาจจะยังอายุน้อยหรือว่าแบบ ยังรุ่นราวคราวเดียวกันนะอาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันไปด้วยกันไม่ได้นะ มันยังต้องใช้เวลานาน เขาอาจจะรอคุณไม่ได้ เดทอาจจะเป็นการแบบจบ คือค่อยๆคบหากันไปแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกจบเอง คือเหมือนเขารอไม่ได้ แล้วเหมือนเขาดูทิศทางแล้วว่าคุณอาจจะยังไม่ชอบเขามากพอที่เขาจะแบบทุ่มเทมากเกินไปกว่านี้ค่ะ ดูเหมือนคนคนนี้เขาน่าจะเข้ามาเพราะแบบอาจจะร่วมงานกับคุณเนี่ย ราชาถือคทาเนี่ยค่ะ คุณน่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันจริงๆอะนะคะ ทีนี้ สิ่งขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ 5 คทาต้องศึกษาต้องใช้เวลา6 เหรียญ ดูเหมือนว่ามันอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ 2 เหรียญมันเป็นการเขาเรียกว่าพยายาม balance อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอะในฝั่งเขาเขาก็เหมือนพยายามนะพยายามที่จะมีคุณอยู่แต่ตัวคุณอะชาวธาตุลมคุณยังไม่อยากมีใครคุณแสดงออกให้เขาเห็นเลยว่าคุณยังไม่พร้อมหรือคุณก็พร้อมนะแต่ก็พร้อมแบบนี้ค่ะพร้อมในแบบของคุณไม่ได้พร้อมที่จะไปตามแบบใครอีกแล้ว คุณเป็นตัวของตัวเองมากกว่าเดิมคุณเป็นตัวของตัวเองได้ชัดเจนมากๆค่ะคุณต้องการอะไรคุณก็บอกเขาคุณไม่ต้องการแบบนี้คุณก็บอกเขาเพราะคุณไม่อยากจะผิดหวังอีกแล้วคุณไม่อยากจะโกหกใจตัวเองอีกแล้วนะคะ ขอ action ของเขาหน่อยค่ะขอดูหน่อยค่ะว่าเขาจะ action ยังไงต่อไปคะคนคนนี้ เขาจะ action ยังไงต่อไปคะ2ถ้วย 8ถ้วย และ The World คนคนนี้นะเขาน่าจะเข้ามาแล้วแบบรีบบอกรักรีบแบบเหมือนแสดงทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้ว่าเขารักจริงอะค่ะแต่ถ้าคุณยังเป็นแบบ The Fool อะค่ะคุณยังเป็นอิสระยังแบบยังอยากเลือกยังอยากไปแบบนี้ก่อนนะดูเหมือนว่าเขาจะยอมแพ้ถือธงยอมแพ้แล้วเดินจากไปเขาจะรู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้ความอดทนเขายังมีไม่มากพอค่ะทีนี้ The World ออกมาบอกว่าเขากับคุณอะด้วยเหมือนว่าคุณน่ะโตแล้วแต่เขาอาจจะยังความคิดอาจจะยังโตไม่มากพอนะคะบางที ชาวธาตุลมบางท่านบางคนนะคะด้วยความที่คุณน่ะเป็นชาวธาตุลมใช่ไหมคะชาวธาตุลมจะมีความคิดตรรกะในการที่จะตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่ชาวธาตุลมเป็นคนที่คิดเยอะอะค่ะมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจคุณจะใช้ความคิดในการตัดสินใจเพราะฉะนั้นคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากจะตัดสินใจทำอะไรคุณจะคิดก่อนว่ามันสมควรไหมมันใช่หรือเปล่า คุณเลยดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูโตมากกว่าอายุและคุณเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรคิดก่อนทำอะแล้วมันเป็นการคิดที่มันไปในทางที่ดีด้วยแล้วมันเป็นการ save ตัวคุณเองด้วยนะคะเดี๋ยวขอดูใครอีกคนนึงหน่อยค่ะ ขอดูอีกคนนึงหน่อยค่ะขอดู Six of Cups ของชาวธาตุลมหน่อยค่ะว่าตัวตนของเขาเขาเป็นคนแบบไหนคะ Ace of Pen Ace of Coin 1เหรียญ9ถ้วย และราชินีถือดาบนะคะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้นะเขาอาจจะเป็นโอกาสที่ดี ตัวตนของเขานะเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะมีความมั่นคงมีความสุขในตัวเอง9ถ้วยเขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยกันนะ แต่เขาเป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเองนะคะ9ถ้วยตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาแบบมีความสุขอะเขาอยากจะกลับมามีความสุขกับคุณอีกครั้งคนเก่าๆของคุณอะนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณคะคนเก่าของคุณเขาคิดยังไงกับคุณคะ อัศวินถือคทาเขาอยากจะ take action ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้ take action นะคะราชาถือดาบและ The Moon คนคนนี้นะอาจจะเคยมีความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยชัดเจนกับคุณนะคะแต่ในปักเนี้ยบอกเลยว่าราชาถือดาบออกมาเขาจะชัดเจนในการตัดสินใจของเขาเองดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะโลเลไม่ชัดเจนแต่ว่าไพ่อัศวินถือคทามาพร้อมกับราชาถือดาบ มันจะมีการตัดสินใจและ take action ในฝั่งของเขาเช่นกันค่ะ ทำไมเขาถึงอยากจะกลับมาคะ6เหรียญเขาอยากจะกลับมาเป็นฝ่ายให้นะก่อนหน้านี้เขารู้ว่าเขาอาจจะไม่เคยให้คุณเลย2เหรียญเขาอยากจะ balance คุณไว้และ balance อารมณ์ตัวเองด้วยดูเหมือนว่าช่วงที่เขาไม่มีคุณนะคะ3เหรียญเขาจะเข้ามาคุยกับคุณนะ ก่อนหน้านี้ที่เขาไม่มีคุณนะเขารู้แล้วว่าเขาอยู่ไม่ได้นะคะ2เหรียญเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะกลับมาเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณ6เหรียญน่ะเขารู้แล้วว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่เคยให้คุณไม่เคยดูแลเอาใจใส่และ การที่เขาแบบ อยากจะกลับมาเขาอยากจะกลับมาให้อยากจะกลับมาทุ่มเทความรักความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณอีกคะ เด็กถือเหรียญเขาอยากจะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ดาบ เขาคิดมานานแล้วนะคะเขานิ่งมานานแล้วคนคนนี้ คนคนนี้เขานิ่งมานานเขาคิดมานานเขาอยู่กับตัวเองมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะคนเก่าๆของชาวธาตุลมเนี่ยค่ะ เขากลับมาเพราะเขายังรักชาวธาตุลมอยู่ไหมคะ หนึ่งดาบคุณมีหนึ่งดาบเขามีหนึ่งดาบมองว่าในปักเนี้ยค่ะคุณกับเขาจะได้ตัดสินใจครั้งสำคัญในความสัมพันธ์นี้นะคะ ห้าถ้วยเขาผิดหวังนะ เขาเคยผิดหวังในอดีตคุณกับเขาน่าจะเคยมีประเด็นกันในอดีตเนาะแล้วมันเป็นการจบความสัมพันธ์แต่ในปักเนี้ยค่ะมันมี3ถ้วยกับ1ดาบมองว่า1ดาบและ3ถ้วยเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่อยากจะกลับมารียูเนียน3ถ้วยการเฉลิมฉลองการกลับมาพบกัน กับคนเก่าๆที่จะได้กลับมาพบกันนะการรียูเนียนของคนเก่าๆที่คุณรอคอยหรือเขาอาจจะรอคอยคุณอยู่ก็ได้นะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปคะคนเก่าเขาจะ take action อะไรต่อไปคะ7เหรียญ The Empress และ8ดาบ เขารู้แล้วนะคะเขารู้แล้วว่าชาวธาตุลมคือ The Empress ในใจเขาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะเขารู้แล้วว่าคุณเป็น The Empress ในใจเป็นหญิงเดียวในดวงใจเป็นชายเดียวในดวงใจเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเป็นคนที่เขาจะไม่พลาดเป็นคนที่เขาจะไม่แบบทิ้งออกไปจากชีวิตเขารู้แล้วค่ะ8ดาบเขาไม่มีคุณเขาอยู่ไม่ได้8ดาบมันเป็นความรู้สึกที่ติดอยู่ในวงเวียนติดอยู่ในความคิดของตัวเองติดอยู่กับจินตนาการติดอยู่กับความรักที่มีให้คุณนะคะ อนาคตเขาในชีวิตคุณล่ะคะ The Wheel of Fortune โอกาสโชคชะตาเขามองว่าโชคชะตาระหว่างคุณกับเขา Strength มาในฝั่งคุณและฝั่งเขามองว่าดูเหมือนว่าชาวธาตุลมคนโสดบางท่านบางคนธาตุลมคนโสดบางท่านบางคนนะคะดูเหมือนว่าโชคชะตาของคุณจะนำพา Strength คนนี้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่คิดช้ากว่าจะทำอะไรก็ช้าดูเหมือนเป็นคนที่หยิ่งในตัวเองนะแต่สุดท้ายเขาก็ยอมคุณเนี่ย The Strength มาทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาดูเหมือนว่าไม่ว่าจะยังไงค่ะชาวธาตุลมคนโสดที่เพิ่งโสดมาหมาดๆนะคุณน่าจะเลือกคนเก่าๆนั่นแหละคนที่คุณชอบคนที่เป็นโชคชะตาชีวิตของคุณนะคะ ขอบทสรุปหน่อยค่ะ10ถ้วยมีในฝั่งของเขามันจะเป็นบทสรุปที่สมบูรณ์1ถ้วยน้ำคุณกับเขาจะเริ่มต้นกันใหม่นะคะ6คทาและสุขสมหวังในความรักดูเหมือนว่าชาวธาตุลมคนโสดคุณจะไม่เลือกคนใหม่นะ <laughs> คุณจะเลือกคนเก่าคุณจะเลือกคนที่คุณรอและคนที่รอคนนั้นก็คือคนเก่าๆของคุณเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเอาชนะใจคุณและเขารู้แล้วค่ะว่าเขาขาดคุณไม่ได้การที่เขาเงียบหายไปนั่นหมายถึงเขาได้ไปดูใจตัวเองไปทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆนานาระหว่างคุณกับเขาเขาได้รู้ซึ้งแล้ว ที่เขาเงียบไปเนี่ยเขาไปคิดนะคะ ว่าจะเอายังไงดีจะกลับมาหรือจะไม่กลับมาดีแต่สุดท้ายค่ะ เขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยเป็น The Empress เนี่ยเป็นหญิงเดียวในดวงใจเป็นชายเดียวในดวงใจเขานะคะ และเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะคุณคือโชคชะตาชีวิตของเขาที่จะได้กลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าชาวธาตุลมคุณล่ะคะ คุณคิดยังไงกับคนรักเก่าคะ8เหรียญ4ดาบ คุณนิ่งนะ คุณนิ่งมากขึ้น 7ถ้วย คุณมองว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับคนรักเก่าอ่ะ มันเป็นเรื่องเพ้อฝัน มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ มันมีโอกาสเป็นไปได้น้อยนะ ตอนนี้ชาวธาตุลมคนโสด คุณโฟกัสในเรื่องการเงิน คุณคิดยังไงกับคนรักเก่าอีกคะ The Chariot เขาอาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกลคุณอยู่นะตอนนี้ ดูเหมือนว่าอัศวินถือถ้วยค่ะ คนเก่าๆของคุณจะกลับมาบอกรักคุณนะ จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งในปักษ์แรกของเดือนมีนาเนี่ยแหละค่ะ เขาจะกลับเข้ามา take action 7ดาบ ตอนนี้เขาอาจจะแอบส่องแอบมองคุณอยู่แอบเช็คคุณอยู่นะ ว่าคุณโสดอยู่ไหม หรือคุณมีใครไปแล้วหรือยัง เหมือนตอนนี้เขาเช็คคุณอยู่นะคะ แอบส่องแอบมองแอบตามสืบหาข้อมูลคุณอยู่นะคะ คุณก็รู้นะ คุณคิดยังไงกับเขาอีก The Empress และ The Hermit และสามคทา ใจลึกๆชาวธาตุลมคุณก็รอเขาเนี่ย คุณก็รู้นะ The Empress มาทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขา คุณและเขาอะคิดเหมือนกัน ก็คือต่างรู้ว่าตัวเองอะมีคุณค่าในจิตใจของอีกฝ่ายหนึ่ง และคุณก็รู้ว่ายังไงเขาก็จะกลับมา แต่ขอแค่จังหวะเวลาที่มันเหมาะสมเท่านั้นเอง เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเป็นโชคชะตานะ The Wheel of Fortune มันเป็นโชคชะตาที่คุณกับเขาอะมันเหมือนมีชะตาต้องกันที่ยังต้องไปกันต่ออะค่ะ ดีไม่ดีคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่กันที่มาจากแบบอดีตชาติก็ได้นะคะ ที่มีเหตุให้อันจะต้องจากกันไปก่อนเพื่อพิสูจน์จิตใจของกันและกัน แล้วก็จะกลับมา แต่อย่างที่บอกเนาะ ชาวธาตุลมคนโสดในปักนี้ค่ะ คุณจะมีตัวเลือกทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณอาจจะเลือกคนที่คุณชอบมากที่สุด แต่เหมือนกับว่าจิตใจของคุณนะคะ ยังยึดติดยังผูกติดอยู่กับคนเก่าๆนะ ขอบทสรุปให้กับชาวธาตุลมหน่อยค่ะ Justice คุณจะตัดสินความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองนะ ตอนนี้คุณรักตัวเองมากนะคะ และคุณจะไม่อยากผิดหวังในเรื่องของความรักอีกต่อไป Justice เป็นตัวแทนของชาวตุล ชาวตุลจะรักตัวเองและจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง คุณไม่อยากจะผิดหวังอีกแล้ว 4เหรียญ คุณรักตัวเองค่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่ Oracle ไพ่ Oracle จะแนะนำอะไรชาวธาตุลมคนโสดบ้างคะ เลือกคนที่ดีเลือกคนที่ใช่เท่านั้นนะคะ Wedding เลือกดีมีโอกาสได้ Wedding มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ ก่อนหน้านี้ชาวธาตุลมคนโสดบางท่านบางคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมา คุณอาจจะเยียวยาจิตใจตัวเองจนแบบเหมือนตัดขาดออกจากโลกโซเชียลตัดขาดออกจากสังคมบางคนคุณอาจจะแบบหายไปจากโลกโซเชียลไปเป็นหลายๆเดือนหลายๆปีเลยก็ว่าได้ กว่าที่คุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองกว่าที่คุณจะรู้สึกหายดีอะค่ะ มันใช้เวลานานมาก แต่ณตอนนี้ดูเหมือนว่าชาวธาตุลมคนโสดอะค่ะ คุณพร้อมแล้ว separation คุณอาจจะเคยแยกทางจากใครมาบางคนนะ หรือบางคนเนี่ยที่คุณเคยแยกจากกันในอดีตอะค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้กลับมาเข้าคู่กันอีกครั้ง คนที่คุณรอคอยนะคะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมคนโสดนะคะ ก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ